อันนี้เป็นเรื่องที่แชร์กันนะหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องตลกหรือเปล่านะบอกสุนัขทหารสหรัฐมียศสูงกว่าทหารผู้ดูแลหรือผู้ควบคุมนั่นเองนะครับอันนี้เขาก็แชร์กันนะ เขาบอกว่า military working dog เนี่ยนะจะมียศสูงกว่านะทหารผู้ดูแลหรือ handler หนึ่งขั้นเสมอนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขทหารเนี่ยถูกผู้ดูแลเนี่ยทำร้ายเอาได้นะ แล้วเกิดมีการฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยทหารที่ทำร้ายสุนัขทหารเนี่ยติดคุกได้เช่นเดียวกันนะเนี่ยเราฟังอย่างนี้เอ๊ะ มันจะจริงเหรอนะสุนัขนี่มียศสูงกว่าทหารอีกเหรอแต่มีโทษจำคุกด้วยจริงหรือเปล่า อันนี้เรื่องนี้เหมือนไม่จริงแต่จริงนะครับ สุนัขทหารนะครับมียศสูงกว่านะทหารผู้ควบคุมหรือดูแลจริงๆนะนี่ในสหรัฐอเมริกา ไปดูก่อนว่าตกลงสุนัขทหารในสหรัฐเนี่ยมียศอะไร ต้องไปดูว่าในสหรัฐอเมริกากองทัพเขาแบ่งยศอย่างไรกันบ้างก็คล้ายๆกับเมืองไทยแต่ก็มีอะไรที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะเขาจะแบ่งนะทหารชั้นประทวนกับสัญญาบัตรเป็นสัญลักษณ์ก็คือถ้าเป็นทหารชั้นประทวนก็คือ enlist ตัวย่อคือตัว E นะ แต่ถ้าเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรก็คือ commission officer ใช้ตัวย่อเป็นตัว O นั่นเองนะอันนี้คือเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนสุนัขทหารนะครับเขาจะให้ยศมาเลยก็คือยศเดียวเลยก็คือเป็น NCO Non Commission Officer เป็นระดับ Officer นะครับแต่ไม่ใช่สัญญาบัตรนะ ตำแหน่งนี้เขาเทียบเท่ากับทหารชั้นประทวนก็คือเป็น senior นะเป็นชั้นประทวนแบบ senior นะครับ ชั้นประทวนมีอะไรบ้างนะที่บอกว่าเป็นตัว E นะ enlist นะมีตั้งแต่ E1 ถึง E9 นะครับ ถ้าเป็นผู้ควบคุมสุนัขเนี่ยยศแรกที่เขาจะได้คือระดับ E3 นะถ้าเทียบเป็นของไทยคือ10ตรีนะจนถึง E5 ก็คือ10เอก ส่วนของสุนัขทหารเนี่ยเขาเป็น NCO Non Commission Officer ถ้าเทียบกับชั้นประทวนเนี่ยก็คือเป็น Senior เริ่มตั้งแต่ E5 ขึ้นไปนะดังนั้นนะครับ ไม่มีทางเลยที่ทหารที่เป็นผู้ควบคุมจะมียศสูงกว่าก็คือจะมียศต่ำกว่าหรือไม่ก็อย่างมากก็แค่เทียบเท่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นหลักการของทางกองทัพสหรัฐในการมอบยศให้กับสุนัขทหารนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าสุนัขทหารของสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของกองทัพมากๆเลยนะเพราะกว่าจะได้มาแต่ละตัวเนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมความพยายามนะและเงินทุนในการสร้างสูงมากเลยนะอย่างสุนัขทหารธรรมดาตัวหนึ่งเนี่ยนะใช้งบในการสร้างเนี่ยตัวละ 20,000 ถึง 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ เทียบเป็นเงินไทยคือ 700,000 ถึง 1.4 ล้านเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นชนิดพิเศษที่ใช้ในการตรวจจับระเบิดโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยกว่าจะออกมาได้เนี่ยต้องใช้งบประมาณถึง 1.5 แสนดอลลาร์สหรัฐหรือ 5 ล้านบาทเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับที่เห็นไปดมตรวจจับระเบิดเนี่ยตัวละ 5 ล้านนะกว่าจะฝึกมาได้นะครับ ซึ่งในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับถ้าเกิดประสบความสำเร็จมาในภารกิจเนี่ยจะได้รับการเชิดชูด้วยการจัดพิธีมอบรางวัลนะและมีการมอบเหรียญกล้าหาญให้ด้วยนะครับ และเมื่อเสียชีวิตก็จะรับการฝังอย่างสมเกียรติจากกองทัพเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อปี 2000 ที่ผ่านมาสหรัฐได้ผ่านกฎหมายให้สุนัขทหารที่ปลดประจำการถูกรับไปเลี้ยงดูได้นะครับแปลว่าก่อนหน้านั้นถ้าเกิดปลดประจำการเขาจะทำการการุญยฆาตเลยนะฮะเพิ่งมาเปลี่ยนกฎหมายเมื่อปี 2000 นี่เองนะครับคือสามารถนำไปเลี้ยงต่อได้ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเป็นผู้ฝึกสอนนี่แหละมีความผูกพันนะครับอย่างตัวนี้ที่เห็นในภาพนี้ตัวนี้ เตรียมเข้าไปสู่พิธีการุญยฆาตแต่เขาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งที่รักษาไม่ได้นั่นเองนะนี่ก็คือเป็นจัดพิธีให้สมเกียรติเหมือนทหารนายหนึ่งเลยนะครับ ส่วนความเชื่อที่ว่าสาเหตุที่ทำให้ยศของสุนัขทหารเนี่ยสูงกว่าผู้ควบคุมเนี่ยเขาเป็นกุศโลบายนะ ก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้ทหารผู้ควบคุมเนี่ยไปทำร้ายเนื่องจากยศของสุนัขทหารเนี่ยสูงกว่านั่นเองแล้วเขามีกฎหมายด้วยนะครับว่าถ้าเกิดไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่ยศสูงกว่าเนี่ยก็มีความผิดแต่มันจะแตกต่างจากมนุษย์นิดหนึ่งถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยในกองทัพสหรัฐถ้าทหารเนี่ยไปทำร้ายทหารที่มียศสูงกว่าเนี่ยมีโทษจำคุก3ปีแต่ถ้าเป็นทหารสุนัขเนี่ย มีโทษจำคุก2ปีอันนี้ก็มีคล้ายๆกับมนุษย์นะติดคุกเหมือนกันนะเช่นไปทำร้ายร่างกายหรือปล่อยปละละเลยเนี่ยโทษจำคุก2ปีเลยนะเพราะถือว่าไปทำร้ายทหารที่มียศสูงกว่านั่นเอง นะซึ่งสุนัขทหารเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญกับกองทัพสหรัฐมากทั้งภารกิจภายในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งการป้องกันภัยและตามหาเบาะแสนั่นเองแม้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะก้าวหน้าไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะก็ไม่อาจสามารถทดแทนบทบาทของสุนัขทหารได้นะครับอย่างเช่นภารกิจตามล่าอุสมาบินลาดินนะของหน่วย SEAL Team Six นะก็มีการนำสุนัขทหารเนี่ยไปช่วยในการตามหาเบาะแสนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของสุนัขทหารที่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของโลกเช่นเดียวกันนะครับ